เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วจะได้กลับไปดูการ์ตูนข้าวเหนียวผักชีเย้เด้เด้อุ้ยไปนั่งรอพี่ตรงนั้นดีกว่า เมื่อไหร่พี่ๆจะมาเนี่ย เฮ้ย 5:47 แล้ว โอ้ปกติพี่ๆต้องมารับเรา 5:45 ไม่ใช่เหรอ นี่มันเลยมาตั้ง2 นาทีแล้วนะพี่นี่ไม่ต้องอย่างเวลาจริงเลยปล่อยให้น้องสุดน่ารักคนนี้นั่งรอตั้ง2 นาทีได้ไงอ่ะ โทรศัพท์ก็ดันมาแบตหมดอีกอ่ะโอ้เซ็งเลย โอ้ย อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มีข้าศึกมาบุก แถมหนักมากด้วยอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยว่าเขาเหนื่อยอ่ะรู้สึกเหมือนตัวจะถลายลงไปอยู่ที่พื้นอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ ยเวอร์กีฬาสีมันก็แบบนี้แม่พี่วาวสนุกแต่ก็เหนื่อยนิดหน่อยไง
มันก็สนุกแหละแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนี่นา
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นนี่ไงรีบกลับบ้านจะได้ไปกินข้าวไงเร็วไปหาวีว่าด้วยเขาหิวจะตายแล้วเร็วๆ
ก็จริง
วีว่ากลับบ้านกั
ตายเร็ว
น เอ้า วันนี้วีว่าไม่ได้มานั่งรอเราตรงนี้เหรอ
โอ้นั่นนี่ปกตินี่นั่งรอตรงนี้ประจำเลยนะ
เอ้าแล้วไปไหนของเขาแม้แต่เงายังไม่เห็นเลยเนี่ยหรือว่าน้องจะไปเล่นกับเพื่อนระหว่างเราพวกเราหรือเปล่า
ชัวร์เลยอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ที่สนามเด็กเล่นกันเย็นขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากกลับบ้านอ่ะ
จริงๆเลย ไปไปไป
สบายท้องและนั่งตื่นได้ไปดีกว่า สบายตื่นและ โอ้โห นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยพี่ไม่เห็นจะมารับเราสักทีเลย ได้อย่างเงี้ยเจริตแม่เธอไปฟังแม่ดีกว่า กระเป๋านักเรียนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยกระเป๋านักเรียนหาย ถ้ากระเป๋านักเรียนหายเงินก็แปลว่าโทรศัพท์ก็หายเหมือนกันนะสิ ไม่นะกระเป๋านักเรียนหาย ถ้าพี่ๆกับแม่รู้เรื่องนี้เข้า เราซีแง่แก่เลย ไม่นะไม่ได้เราต้องไปหากระเป๋า อยู่ไหนอยู่ไหน
วีว่า ไปเร็วกลับบ้านกันแล้วพี่สองคนมารับแล้วเนี่ย
วีว่าอยู่ไหนพี่อยากกลับบ้านแล้ว วีว่า เอ้าพี่บ่าว
หรือว่าวีว่าจะไม่ได้มาเล่นสนามเด็กเล่นหรือเปล่ามันดูไม่มีคนเลยนะ
โอ้ยว่ามือขนาดนี้แหละใครเขาจะมาเล่นกันล่ะฮะ
เอ้า ใครจะไปรู้ล่ะโอ้ ตอนนี้วีว่าอยู่ไหนอะสนามเล่นก็ไม่มีตรงนู้นก็ไม่มีจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยวานี่ไงวีว่า
ไหนแล้วเนี่ย
โอ้จริงด้วย เดินเล่นสบายใจเฉิบเลยนะพี่หาแทบตายไปเร็ว
ใช่
วีว่า
วีว่า
เอ้าวีว่า
วีว่า
พวกพี่มาแล้วกลับบ้านกัน
เสียงเหมือนพี่วาวกับพี่วาวเลยอะ
วีว่า
มาเร็ว
เฮ้ย พี่มา
อะไรอ่ะ
มันจะทำยังไงดีอะจะให้พี่รู้เรื่องที่เราทำกระเป๋าหายไม่ได้เลยค่ะถ้าพี่รู้แม่ก็ต้องรู้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่บอก พี่อย่าเข้ามาอย่า
อะไรอ่ะ
เดินหนีพวกพี่ทำไมอ่ะ
โอ้นั่นดิ
เอ้าวีว่า
เอ้า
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 วีว่าไปไหนอ่ะ
วีว่า
คิดออกแล้วหนีไงรออะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ยวีว่าวิ่งหนีพวกพี่สองคนทำไมเล่า วิ่งสิไปเร็ว
โอ๊ย
เราวิ่งหนีไปไหนเนี่ย
วีว่า โอ๊ย โอ๊ยหนีไปไหนเนี่ย
พี่วาวพี่วีว่าจะวิ่งหนีเราทำไมเนี่ย
ฮะ แล้วเขาจะไปรู้ไหมอ่ะ เขาวิ่งมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
โอ้
วิ่งเงาวาด้วยซ้ำ
ยพี่ว่าเอาซะคนแก่เหนื่อยเลย
ตอนนี้ วีว่าไปไหนแล้วเนี่ย
นู่นวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไปข้างบน
ไป
โอ้
ไปเร็ว
ย
ทำไงดีอะทางตัน
เป็นไงล่ะวีว่า เจอทางตันแล้วล่ะสิ หนีไม่รอดแล้ว
ใช่ ทีนี้ บอกมาได้หรือยัง ว่าวีว่า วิ่งหนีพวกพี่สองคนทำไม
เออ
ฮะ อ๋อคือพี่กลับไปก่อนเลยได้นะคือหนูยังไม่อยากกลับอ่ะใช่คือแบบ กลับไปก่อนเลย
ไม่ พวกพี่สองคนไม่กลับ วีว่าบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าวีว่าเป็นอะไรกันแน่ วิ่งหนีทำไม
ใช่ บอกเลย
บอกมาเดี๋ยวนี้
หนีกับพี่ทำไม
คือ ความจริงแล้วทำกระเป๋านักเรียนหายค่ะ
ฮะ
ทำกระเป๋านักเรียนหาย
ทำกระเป๋านักเรียนหาย
ก็ใช่นะสิคะก็หนูวางกระเป๋าเอาไว้อะแล้วหนูก็ไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาอีกทีกระเป๋ามันก็หายไปแล้วค่ะคือหนูกลัวว่าพี่ๆรู้แล้วก็จะไปบอกแม่หนูก็เลยวิ่งหนีพี่ๆมา
อ๋อ
อ๋อ ที่แท้ที่ว่าวิ่งหนีพี่มาก็เพราะเรื่องนี้อะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครบอกว่ากระเป๋าว่าหายระยะพวกพี่สองคนนะเป็นคนเก็บให้อ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ฮะ จริงเหรอคะกระเป๋าอยู่ที่พี่ๆเหรอได้ไงอะ
ก็พี่สองคนอะจะมารับพี่ว่าไงแต่พอมาถึงก็เจอแต่กระเป๋าวางอยู่ที่พื้น
มา
เดี๋ยวนะ เอ้าพี่วาวนี่มันกระเป๋าวิว่านี่
เออใช่แล้วทำไมมาทิ้งไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
เอ้า
น่ะโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
แต่ตัวคนหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยเอากระเป๋ากลับมาแล้วนี่ไง
อืม
โอ้เราไปหาวิว่านี่แหละ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่พี่ๆแอบวางแผนแกล้งหนูไหมหรือเปล่าคะเนี่ย ถ้าจริงหนูงอนนะ
แหมใครกันแน่จ้าที่แกล้งอ่ะวีว่าหรือเปล่าหลอกให้พวกพี่วิ่งขาลากเลยเนี่ย
โหโคตรเหนื่อย
จริงเลยไปกลับบ้านไม่ต้องไอ้นี่แล้วดูดิไม่ได้กลับ1
โอ้
ทุ่มโอ้ย
หิวข้าว
มา กลับบ้านเหนื่อยตายแล้วนะ
ไปเลย
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ